ธรรมะสวัสดีคุณโยมทุกๆคนสาธุชนทั้งหลายทุกท่าน ธรรมะเตือนใจในคลิปนี้ สมมุติว่าเราเจ็บไข้ได้ป่วย เราไปนอนที่โรงพยาบาลก็จะมีคนมาเยี่ยมมาเยียนมาเฝ้าไข้มาให้กำลังใจ ได้แก่ลุงป้าน้าอาคนใกล้ชิดคน สนิทสนมกับเราคนใกล้ตัวของเราคน รู้จักมักคุ้นเรามาเยี่ยม มาเยียนเรา เราก็มีกำลังใจเกิดขึ้น แต่ปัญหา จะมีตรงที่ว่าเวลาเรา นะเห็นคนมาเยี่ยมมาเยียนเราเรามีกำลังใจ เขาจากไป นะกำลังใจของเราไม่รู้เราจะรักษาไว้นานขนาดไหนมากขนาดไหน ธรรมะเตือนใจในคลิปนี้อยากจะชี้ ให้เห็นว่าธรรมะที่เป็นคล้ายๆว่าเป็นคนคอยเฝ้าไข้ให้กำลังใจเรา นะ คือธรรมะอะไร ก็ได้แก่ธรรมะ ที่เป็นอุปการะมากก็คือสติและสัมปชัญญะนั่นเอง สติคืออะไรสัมปชัญญะคืออะไร สติก็คือความระลึกได้ความรู้ได้ สัมปชัญญะก็คือความรู้สึกตัว สองคำนี้หลวงพี่ขอรวมความเป็นคำเดียวก็คือสติก็แล้วกันเพื่อง่ายต่อ การอธิบายแล้วก็เข้าใจของท่านทั้งหลาย ส่วนท่านที่ต้องการที่อยาก จะรู้รายละเอียด หามากไปกว่านี้ก็เจริญพรไป หาดูได้ตามสื่อต่างๆก็แล้วกันเนาะ เราก็ต้อง มีสติในชีวิตประจำวันใน การดำเนินดำรงชีวิตของเราควรมีเป็นอย่างยิ่ง คล้ายๆว่าธรรมะนี้เนี่ยเขาจะคอยเป็นทั้งเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งครูบาอาจารย์เป็นตัวช่วย เหลือเรา มีประโยชน์มากมายมหาศาลอย่างเช่นนะเวลาเราขับรถขับเรืออย่างนี้เราไม่มีสติเลย อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆเลยนะ นะเราประมาทพลาดพลั้งนะไม่มีสติ จะตีไฟเลี้ยวซ้ายดันไปเลี้ยวขวาแบบนั้นเป็นต้นนะแบบนั้น เราทำงานทำงานทำการอันใดอะไรนะ ถ้าเรามีสติแล้วการผิดพลาดในการทำงานก็จะยากขึ้น นะ ก็จะ ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นส่วนการทำงานที่มักผิดผิดพลาดพลาด นะเพราะว่าเราไม่มีสติเป็น เป็นอ่าอยู่อยู่กับตัวของเรานั่นเอง เรากลัวผีอย่างนี้ เอา ถ้าหากว่าเรามีสติความกลัวผีก็หมดไป เราเจ็บไข้ได้ป่วย เราไม่มีกำลังใจเรา คิดฟุ้งซ่านรำคาญต่างๆมีตัวช่วยมีตัวเฝ้าไข้คือตัวธรรมะตัวนี้ นะคอยอยู่กับเราคอยเป็นตัวช่วยเรา นะ นั่นเอง ท่านสาธุชนทั้งหลายก็พึง ให้เข้าใจ ก็แล้วกัน ให้มีสติอยู่กับตัวอยู่กับตนใช้ ในยามทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อได้ผล นะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นเจริญขึ้นนั่นเอง อ่าและก็ขอ อธิบายให้ท่านสาธุชนและก็ขอแนะนำ ให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้ ไปฝึกสติ ในเบื้องต้นเป็นพื้นฐานก็แล้วกันเนาะนะ เริ่มจากการที่เรานั่งขัดสมาธิก็ได้หา ขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือมือขวาทับมือซ้ายหรือว่าเรานั่ง ที่สบายก็แล้วกันนั่งเก้าอี้ก็ยังได้ นั่งตัวตรงไม่หลังงอ แล้วก็หายใจ หายใจยาวๆนะให้มีสติ ให้รู้สึกตัวว่าเราหายใจ เข้ายาว เวลาเราหายใจออกยาว เราก็มีสติ รู้สึกว่าเราหายใจออกยาว หายใจเข้ายาวหายใจออกยาวไปเรื่อยๆไปเนืองๆเมื่อมันคิดนะ จิตของเราอยู่โน้นอยู่พิซซ่านะแล้วก็ดึงมาที่ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก นะคิดอยู่โน้น นะไกลๆก็ดึงมา สู่ลมหายใจ ของเรา ทำเนืองๆทำเรื่อยๆสติของเราก็จะเจริญขึ้นก็จะดีขึ้น จากการที่เรา ไปคิดถึงพิซซ่าแล้วเราจะไม่ได้ไปคิดแล้วเราจะมาคิดที่ลมหายใจ ให้มันต่อเนื่องเนืองเนืองทำบ่อยๆตอนแรกสักห้านาที ต่อไปก็สิบนาที ต่อไปก็สิบห้านาทีสามสิบนาทีค่อยขยับขึ้นไปเรื่อยๆแน่นอนเชื่อได้ว่าสติของเราก็จะเกิดมีเกิดขึ้น กับเรา อย่างแน่นอนธรรมะเตือนใจก็ขอฝาก ให้ท่านทั้งหลายได้พินิจพิจารณา ก็แล้วกันขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชนทั้งหลายทุกท่านขอเจริญพร